โรงเรียนวัดนาคปรก เป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่งเสริมและปลูกฝังนักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรของสถานศึกษา สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในบริบทของโรงเรียน และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เพื่อสานต่อพระราชปณิธานของสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้านได้แก่ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี โรงเรียนได้ให้ความสำคัญของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของเด็กและเยาวชนอย่างเป็นวิถีชีวิต เข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 และได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ในปีการศึกษา 2563 ในช่วงต้นปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมานั้น จากการเปิดเรียนตามปกติหลังช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นักเรียนได้รับการปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรม จากพระธรรมวิทยากรสอนพระพุทธศาสนา กระตุ้นให้นักเรียนตระหนักถึงการรักษาศีลห้า ซึ่งเป็นพื้นฐานของการทำความดีของมนุษย์ นักเรียนส่วนใหญ่สามารถท่องจำศีล5ข้อประกอบท่าทางได้ แต่ยังขาดความชัดเจนเกี่ยวกับการนำความรู้เรื่องการรักษาศีลห้าไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง จากเหตุผลและความจำเป็นดังกล่าว โรงเรียนวัดนาคปรก จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ด้านที่ 2 สร้างพื้นฐานที่มั่นคง มีคุณธรรม ในการดำเนินงานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ผ่านแนวปฏิบัติที่ดี โครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียน ให้เป็นคนเก่ง คนดีและมีวินัย ด้วยการประสานความร่วมมือระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน ดำเนินการตามขั้นตอนวงจรคุณภาพ PDCA บ้าน วัด โรงเรียน ประสานความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมดังนี้ 1. กิจกรรมฐานการเรียนรู้ โดยความร่วมมือจากชุมชนคุณธรรมวัดนาคปรก ให้บริการฐานการเรียนรู้การรักษาศีลห้า ผู้เข้าร่วมกิจกรรมบันทึกการรักษาศีลห้าของตนเอง ในสมุดบันทึกรักษาศีลห้าเป็นเวลา 1 เดือน ตามทฤษฎีนิสัย 21 วัน ของดร.แม็กซ์เวลล์ มอลส์ ชุมชนคุณธรรมวัดนาคปรก ยกย่องคนที่รักษาศีลห้าได้สมบูรณ์เป็นแบบอย่าง ทำบันทึกการรักษาศีลห้าได้ครบถ้วนในเวลา 1 เดือน 2. กิจกรรมการบูรณาการแผนการจัดการเรียนรู้สาระภาษาไทย กับสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เรื่อง วิเคราะห์ข่าวคนดีมีศีลห้า จัดทำแผนบูรณาการ ผลิตสื่อออนไลน์ศีลห้าประกอบท่าทาง ให้นักเรียนนำผลงานมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน 3. ครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมอบรมกิจกรรมค่ายคุณธรรม เป็นระยะเวลา 2 คืน 3 วัน 4. จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมวัย เป็นระยะเวลา 1 วัน และระดับชั้นประถมศึกษาเป็นระยะเวลา 2 วัน 3 คืน ทุกปีการศึกษา ปีการศึกษาละ 1 ครั้ง ณ วัดนาคปรก 5. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จัดทำป้ายรณรงค์ กิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก ในวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี 6. เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย และสุขภาพอนามัยดี 7. ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมโครงการครูดีไม่มีอบายมุข 8. เข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 ปฏิบัติตามอัตลักษณ์ 29 ประการ เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 9 สู่การยกระดับเป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ในปีพุทธศักราช 2563 9. เข้าร่วมโครงการเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนได้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นเยาวชนที่มีความเข้มแข็ง มีศักยภาพในการเผชิญปัญหาต่างๆ 10. เข้าร่วมโครงการโรงเรียนรักษาศีล 5 เชิงคุณภาพ ครอบครัวอบอุ่นด้วย 7 กิจวัตรความดี 11 เข้าร่วมโครงการกับธนาคารโรงเรียน ธนาคารออมสิน เพื่อส่งเสริมการออมเงินและการสร้างวินัยด้านการเงินให้นักเรียนเล็งเห็นความสำคัญของการออม 12. ผู้บริหาร ครู และนักเรียน เข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนสุจริต เพื่อพัฒนานักเรียนให้เกิดคุณลักษณะ 5 ประการ ตามรูปแบบของโรงเรียนสุจริต ปลูกฝังจิตสำนึกและส่งเสริมให้นักเรียนต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ 13. ครูเข้าร่วมการฝึกอบรม วิชาผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้ชั้นสูง ATC สามารถพัฒนาการฝึกอบรมกองลูกเสือของโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 14. นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสา ในการพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม 15. นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นักเรียนทุกคนสามารถเล่นเครื่องดนตรีไทยได้อย่างน้อยคนละ 1 ชนิด นักเรียนมีสุนทรียภาพ มีความภาคภูมิใจในตนเอง 16. นักเรียนเข้าร่วมการอบรมหลักสูตร การจัดทำบัญชีต้นกล้า ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากความมุ่งมั่นตั้งใจ ผสานความร่วมมือของบวร บ้าน วัด โรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนวัดนาคปรกนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลต่อความยั่งยืนของพฤติกรรมที่พึงประสงค์ เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ